สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนั่นเองนะครับ ผมแค่ จะบอกให้ว่าผมนั้นรับสมัคร อันนั้นไงผมก็รับสมัคร ผมรับสมัครอันนี้นั่นเองนะครับ นี่ไง กดไลค์ก่อนคนแรก ผมก็ทิ้ง reload skin โอ้โห ผมชื่อว่า เนี่ยครับชื่อผมชื่อว่า ISSARA111 แต่ผมน่าจะเขียนว่าอิสระมากกว่า <laughs> นะครับผู้โชคดี ชื่อ <laughs> ผมอยู่อันดับที่16นั่นเองนะครับผม16เลยนั่นเองนะครับ โอ้โห ผมเข้าร่วมกิจกรรมเขาแต่ว่า ยังไม่ตั้งงานไง โอเคครับ เดี๋ยวนึง โอเคปิดเสียงแล้วครับผม ก็ถึงเวลาแล้ว ประกาศผลคะแนน แล้วผู้ชนะได้แก่ เพลงมาเลยจังหวะนี้ เฮ้ยผิดเพลง ต้องเพลงนี้สิ ผู้ชนะได้แก่ อินโทรมายคราฟ สำหรับผู้โชคดี10ท่านวิธีร่วมกิจกรรม แต่ว่า <coughs> ทอมก็ <coughs> รับสมัครแล้วนี่ไงผู้โชคดี10ท่านผมก็ชนะนั่นเองนะครับผมแล้วนึงขอเลื่อน ไปแป๊บนึง โอเคครับผม ผู้โชคดี10ท่านนั่นเองครับ <coughs> ผมก็ มาดูจาก YouTube มีชื่อผมด้วยนั่นเองนะครับที่มาร่วมสมัครเนี่ย ผมอันดับที่3อ่ะ มันก็ดีอยู่นะที่ผมได้อันดับที่3นี่ นะครับชื่อผมจะมาแล้วอุ้ย นั่นไงชื่อผม โอเคครับชื่อผมก็มาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแค่พูดแค่นี้นั่นแหละครับผม <laughs> แต่ผม แสดงความคิดเห็นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับว่า อินโทรมายคราฟคืออะไร ท่านผู้ชมถ้าใครรู้ ก็บอกผมด้วยนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย วู้แงะอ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 ้าว